เอาละครับยินดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม ไม่ใช่อันนั้นมันคลิปเปิดตัวเก่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม What the fuck? เกม Mini World นะครับแต่ทำไมต้องเปิดตัวอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันอ่าเรามาตั้งชื่อของเรากันดีกว่านะครับผมอายุสิบสามนะครับก็ต้องเป็นสองพันเจ็ดโอเคเยี่ยม เดือน กุมภาชื่อเล่นของผมนั่นเหรอทำไมผมพิมพ์ไม่ได้อะปิยมนที่ใจจริงเออกูเอาอันนี้ก็ได้ผมพิมพ์ไม่ได้นะท่านผู้ชมผมพิมพ์ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรอ่ะ ให้ให้ค่ะค่ะคุณมองตรงไหนอยู่นะโอเคสอนธรรมดานะผมเล่นเป็นนะ W S D ผู้ควบคุมตัวละคร W เดินหน้า กด S เดินถอยหลังซ้ายขวา A A A ซ้ายเรียนพันทิวทัศน์ที่นี่สวยจริงๆเลยนะไอหาอีหานี่มันชื่อนีนี่นะครับค่ะค่ะดูสิมีคริสตัลชิ้นใหญ่อยู่ตรงนั้นน่ะ ไหนนี่คือแถบติดตั้ง quest โอเคมึงสอนกูนะว่ามึงมึงคิดว่ากูเล่นไม่เป็นเหรอ วินี่ไงก้อนเพชร ว้าว ก้อนเพชรโอเคคลิกเมาส์ค้างคลิกค้าง หนึ่งอ่ะหนึ่งวางอ่ะเออขวาเออเออกูไปที่ที่มาทำลายรีไซเคิลค่ะค่ะมีผักป่ามากมายอยู่ริมทะเลสาบมาช่วยฉันเก็บหน่อยเถอะ
โอเค
ได้เลยนี่นี่ดูสิมี quest ใหม่อีกแล้ว อู้นี่ทะเลของมึงใช่ไหมโอเคเก็บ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 กด B กด อย่างนี้ อ่านี่คือการสลับโอเคท้องฟ้าจะมืดแล้วมีสัตว์ประหลาดจะปรากฏตัวในกลางคืนไม่มีอาวุธอยู่ในมือฉันนะอย่าอยู่ข้างนอกนานเกินไปนะระวังโดนแดกด้วยนะ นี่นี่ โอเคจุดสำคัญ ทุยจุดสำคัญที่ผมมาเล่นเกมนี้นะครับไม่ใช่ที่ผมจะมาเอาชีวิตรอด คือการที่ผมจะไปเล่นแมปคนอื่นไงล่ะไป โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับแมปปากัวแล้ว อ่ามีขนมด้วยอ่ะกินได้นะเพิ่มเลือด นี่คือเริ่ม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 ตรงไหน โอเคเริ่มแล้ว สวัสดีครับคุณผู้หญิงเออนั่นแหละคุณผู้หญิงก็โดนไป โอเคโอเค ผมจะไอ้อ่านั่นแหละดีมาก ดีมากเลยคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงไปคุณผู้หญิงไป What the fuck? เฮ้ยทำไมมันยากจังวะ ปลากล้วยเชี่ยอะไรเนี่ยยากจัง โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่เพิ่งด่านแรกโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ด่านสองแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ผมเก่งไหมผมเก่งไหม ไปทางนี้แน่เลย ผมเก่งไหมผม อ่าโอเคอืมโอเคตรงนู้นโอเค yeah yeah ยังรอด yeah คึกคืน save save อ่าอันนี้ไปทางไหนอะ อ๋อ นี่เพิ่งด่านสามเองนะเนี่ยยากจัง อุ๊บ มันไปได้เหรอวะผมว่ามันต้องมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรแน่เลยวะ ไม่มีแฮะ โอเคไปทางนี้ไปทางนี้ ทางนั้นได้ไหมอะ ไม่ได้ดิต้องทางนี้ดิ yes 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 yeah โอ้ย yeah yeah รอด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 โอเคโอเค ด่านที่สี่แล้วนะครับมีกี่ด่านนี้ผมไม่รู้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ที่รู้มันสไลด์มันสไลด์ มันสไลด์ด้วยอ่ะอันเนี้ยอันนี้ยากอันนี้ยากอยู่ โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ปุ๊บปุ๊บโอเค ปุ๊บปุ๊บโอเค นิดเดียว ว้า No no อะไรอ่ะ อ่าคืออันนี้มันเล่นยังไง อ๋อ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย แต่อันนี้น่าจะยากนะเนี่ย ผมโอเคผมว่าอันนี้น่าจะยากยากเลยแหละขึ้นไปขึ้น โอเค ตั้งใจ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  อ้า อ้า